กินข้าวอิ่มค่ะ ขึ้นไปที่พระมหาเจดีย์ชัยมงคลนะคะ ฝนตกจ้ะ ฤกษ์งามยามดีขนาดนี้ วัดเจดีย์ชัยมงคล ประตู1ตรงไปค่ะ จากจุดร้านอาหารไม่ไกลนะคะ เราก็ขับขึ้นเขามานิดเดียวก็จะเจอทางเข้านะคะ ที่พระมหาเจดีย์ชัยมงคล ซึ่งมี2ทางมันมีประตู1กับประตูปิด แล้วเราเลือกที่จะมาประตูปิด เพราะว่าจากประตูปิดอะ เดินไปถึงเจดีย์แล้วใกล้กว่า จำตอนที่เราพาเที่ยวเสียมเรียบได้ใช่ไหมคะนครวัดนครธมอ่ะ ตรงนั้นมันก็จะเป็นแบบ ความรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในเมืองโบราณ แล้วก็ มีความป่าๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นนครวัดนครธมเนี่ย ก็จะอยู่ในเมืองใช่ไหมคะ ส่วนบางปราสาทตรงนู้นเนี่ยนะ ก็จะมีอาการของแบบอยู่ในป่า แต่ส่วนที่นี่นะคะ อารมณ์ป่าเนี่ยใกล้เคียงกัน แต่เจดีย์จะสวยขนาดไหน ทำไมคนถึงมาเยอะขนาดนี้ ไปดูกันค่ะ เมื่อกี้ถามสาวขายข้าวหลามที่ตรงประตูนะคะ ก็ถามว่า มันคืออะไรอ่ะ เจดีย์พระมหาชัยมงคลเนี่ย พระมหาเจดีย์ชัยมงคลเนี่ยคืออะไรนะคะ น้องก็บอกว่า เจดีย์6ชั้นพี่ อ่าฮะ แล้วทำไมคนก็ถึงมากันล่ะ มันสวยมากพี่ เราก็ โอ้ พอมายืนตรงนี้นะคะ คือจะบอกว่า ว้าว มันสวยมากจริงๆอ่ะ มันแบบ มันอลังการอ่ะ มันเหมือนเมืองโบราณอ่ะ แล้วก็มีเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินใหญ่ๆอ่ะ สูงๆอ่ะ แบบ ว้าว ว้าว สวยจริง สวยจริง เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันค่ะ โอ้ย คือมันว้าวมากอ่ะ มันแบบ นอกจากความใหญ่ความอลังการความสวยงามนะคะ แล้วก็ ความละเอียดเนี่ย ไม่รู้ว่าอันนี้คือวัดหรือวังหรือแค่พุทธมณฑลของเจดีย์เฉยๆ ที่แบบทำเหมือนสวนน่ะ เป็นแบบว่าสวนแล้วเป็นสวนสไตล์อังกฤษด้วยนะ ผสมผสมกันนะคะ แบบ สวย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  แล้วที่บอกว่าสวยเนี่ยยังไม่เสร็จด้วยนะ ถ้าเสร็จแล้วคงจะต้องสวยกว่านี้อีก บอกแล้วมันสวนอังกฤษนะคะ แต่เป็นสวนอังกฤษสไตล์พุทธเจ้าค่ะ ก็จะมีแบบว่าพวกดอกไม้ดอกกุหลาบอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำพุ สวนอังกฤษมักจะมีน้ำพุนะคะ แต่ว่าที่บอกว่าเป็นสไตล์พุทธเนี่ย เพราะว่า ดู แน่ แล้วก็จะมีพระอุปคุต ประดิษฐานอยู่ทางด้านนี้จ้ะ คือเอาแค่ความว้าวของระเบียงคดซึ่งเป็นแปดเหลี่ยมเนี่ยนะคะ ที่เป็นระเบียงตรงกำแพงเนี่ยที่อยู่รอบๆเจดีย์เนี่ยนะ มันก็มีความว้าวอยู่ตรงที่ว่าไอเดียเนี่ยไม่เหมือนใคร ไอเดียแรกก็จะเป็นเรื่องของการที่ ทุกครั้งทุกที่หลาย ๆ ที่ที่เราไปเนี่ยนะคะ เราจะเห็นเป็นพระพุทธรูปใช่ไหมคะ แต่ตรงเนี้ย จะใช้เป็นพระสงฆ์แล้วพระสงฆ์เนี่ยไม่ได้ระบุด้วยนะว่าเป็นพระสงฆ์รูปไหนอะไรยังไง แต่มันมีคติความหมายที่เชื่อว่า สาวกของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนับไม่ถ้วนนะคะ แล้วก็คนที่มาร่วมกันสร้างเจดีย์ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะ ใส่ชื่อไว้ตรงฐานพระ แต่พระทุกองค์เนี่ยเมื่อสำเร็จแล้วอ่ะ ก็คือเหมือนกัน คือสอบผ่านเหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะ แต่ละองค์ก็จะแบบว่าหน้าตางดงาม เดี๋ยวเข้าไปชมข้างในกันค่ะ คือเราอะสงสัยว่าเจดีย์องค์น้อยๆที่อยู่รอบๆเจดีย์องค์ใหญ่อะ มีอะไรอยู่ข้างในไปดูสิคะ ก็คือพอเข้ามาดูข้างในนะคะเจดีย์องค์น้อยๆเนี่ยที่อยู่ รอบเจดีย์ใหญ่ เป็นที่ประดิษฐานของลูกนิมิตนั่นเอง พอเดินผ่านเจดีย์องค์เล็กๆเข้ามานะคะก็จะเป็นทางเข้าเจดีย์องค์ใหญ่ซึ่งบอกเลยว่าซุ้มประตูเนี่ยอลังการงานสร้างมากแม่เจ้า ขอโทษ มันคือความละเอียดอะเรียกว่าทุกเม็ดค่ะยิบมาก นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะ คือสวยนะยังไม่เสร็จนะ เอาแค่ภูเขาลูกนี้ลูกเดียวอะทั้งวัดถ้ำส้มทั้งพระมหาเจดีย์ชัยมงคลเนี่ย นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะ สวยขนาดนี้อะ จะบอกเลยว่าช่วยกันมาเที่ยวนะคะช่วงนี้ เที่ยวไทยช่วยไทยแล้วก็ช่วยกัน ทำอะไรให้มันเสร็จซะ ชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ คือจะบอกว่าเข้ามาเนี่ย ละเอียดยิบมากนะคะเอาแค่เมื่อกี้ส้มแอบไปส่องตรงใกล้ๆเทวดาตรงบันไดทางขึ้นน่ะ ก็จะเห็นว่ามีการลงสี ละเอียดมากจะบอก ส่วนด้านชั้นหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นชั้นที่ประกอบพิธีทางศาสนาต่างๆเราก็จะมีผู้คนมากราบสักการะนะคะรูปเหมือนของหลวงปู่ศรีซึ่งเป็นผู้ที่ ริเริ่ม ดำริให้สร้างเจดีย์แห่งนี้เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งอยู่ชั้นบนสุดชั้น6ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นไปชั้น2ค่ะ ส่วนชั้น2เนี่ยนะคะก็จะเป็นที่จัดการประชุม ซึ่งจะมีภาพเหมือนก็คือเป็นภาพถ่ายเลยของครูบาอาจารย์ต่างๆนะคะ อยู่ติดตรงผนังเลย คือไอเดียก็ว้าวมากแล้วนะคะ มาดูความตั้งใจ เอางี้ดีกว่านะ ยิ่งสูงยิ่งสวยจ้ะ คือพวกลายปูนปั้นที่ค่อนข้างจะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็มีความละเอียดมากอ่ะ เป็นภาพนูนต่ำนะคะ ละเอียดมากๆเลยจริงๆ สำหรับพระมหาเจดีย์ชัยมงคลเนี่ยนะคะ โหย คือจะบอกว่าสุดยอดมาก มันทั้งละเอียดงดงาม แล้วก็ เวอร์วัง แต่ว่าสวย แล้วสวยมากๆ คือ จะบอกว่าคำว่าเวอร์วังของส้มคำนี้เนี่ย เป็นคำที่ต้องมันชมอะ แต่มันไม่รู้จะชมแบบยังไงให้มันอลังการกว่านี้อีกแล้วอะค่ะ แล้วแบบ นี่คือพูดมาตลอดนะคะว่านี่ขนาดยังสวยไม่เสร็จนะยังสวยขนาดนี้ ถ้าเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหน ก็อยากจะขอให้ไปเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ไทยช่วยไทยเนาะ แล้วก็ช่วยกันทำให้ ความงดงามของเราเนี่ย สมบูรณ์เหมือนเดิม